ฝากกดติดตามให้ช่อง Lavender Sita ด้วย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lavender Sita นะคะ วันนี้สิตาก็จะมาเล่น map พ่อเปลี่ยนไปหลัง4 ทุ่มนะคะ เราก็จะมาเล่นตามพี่แป้งสีบิงกัน แล้วเรามากับแก๊งของเราเหมือนเดิมนะคะ แต่มีคนหนึ่งซึ่งเขาไม่เล่น map ผี
แป๊บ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 ขอถามหน่อยขอถามหน่อยเอออันนี้มันเรียกว่าแก๊งได้เหรอ
ใช่เราเรียกว่าแก๊ง แก๊งของเราจะมี3คนมีสิเตาเจพิมและก็น้องวอนวอนนะจ๊ะ แต่น้องวอนวอนมันไม่เล่น map แบบน่ากลัวน่ากลัว ฉันก็เลยลากเจพิมมาถ่ายแทนนะจ๊ะ โอเค เจพิมสวัสดีหน่อยจ้า
สวัสดีจ้า
เราจะมาเล่นประมาณ2คนนะจ๊ะ ใครอยากเล่นไปเล่นได้เลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้า นั่งเลยจ้า เย้
เดี๋ยวเราไม่ควรขับรถเราให้พ่อขับรถ
โอเค เราจะให้พ่อขับรถนะจ๊ะ เจ๊พิมพ์ตุยเยก็เหลือฉันคนเดียวนะจ๊ะ
ใช่ไม่น่ากลัวเลย
อันดับแรกคือเราต้องมาเก็บขยะก่อนจ้า เจ๊พิมพ์ไปเก็บข้างบนเลย
ใครว่ากิน เขาเรียกว่าการกินขยะ
กินขยะ คนบ้าอะไรกินขยะ คือเราต้องปิดไฟนะจ๊ะ นี่ห้องน้ำ เราต้องปิดไฟเพื่อ
ทำอาหารให้
save พลังงานของเราเอง
ฉันทำให้เรานะกินเลย
โอเคจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
อย่าลืมนะเราต้องทำด้วยเราต้องทำเผื่อเอาไว้ เราจะได้ไม่มี
เราต้องทำตุนเอาไว้นะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราหิวมากๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำไม่ทันแล้วเราก็จะเดสมอลเล่นะคะทุกคน
ขอกินก่อน
พ่อทำไมพ่อไม่ทำเองล่ะคะ
เด็ดไป คุยกับคนแปลกหน้า
ตอนนี้พ่อบอกว่ามีคนมาเคาะประตูบ้านนะจ๊ะลูก ลูกสามารถดูทีวีได้ตามใจชอบอิสระเลยนะจ๊ะ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามนอน ก่อนห้ามนอนหลัง4 ทุ่มนะจ๊ะ
โอเคไป ขึ้นห้องไปไปไป
ไม่งั้นพ่อจะโกรธมากๆเลยนะจ๊ะ โอเคพ่อ
โอเค เราขึ้นไปนอนรอเลยไป ไม่ก็เราก็ไปปาร์ตี้
ปาร์ตี้บนห้องนอน
เปิดไฟฉายเนี่ยเปิดแอร์ได้แล้ว
มาแล้วจ้า
เข้าห้องมาเร็ว ไปค่ะปาร์ตี้บนห้องนอนกัน
โย
เย้
โยโยโยพ่อของเราทำอะไรอ่ะ เฮ้ยพ่อของเราคุยกับใครก็ไม่รู้
เรื่องปกติชุดละ
เออมันเป็นแบบ อะไรอะปีศาจเหรอปีศาจเหรอ
ชายชุดดำเดียวเท่านั้น
ทีวี เราไปดูทีวีกันนะคะเอ้ยจะปิดประตูใส่หน้าฉันทำไม
แล้วเราก็กด เรื่องปกติเรามาดูหนังผีกันดีกว่า นี่ไงเปิดทีวีได้
เรามาดู Powerpuff Girl กันดีกว่าค่ะ
This message is from the FBI.
What?
Beware of a mysterious man who haunts front porches. Is here.
เจ๊เฮ้เจ๊ฉันไม่กล้าดูทีวีคนเดียวฉันไปอยู่
The FBI is
ฉันไปแล้ว
about this.
ฉันไปแล้วฉันไปนอนแล้ว
Encounter the
ตัวใครตัวมันนะเจ๊
icon.
ตัวใครตัวมันนะเจ๊เข้ามาในห้องแล้วฝากปิดไฟด้วยเอ้ยฝากปิดประตูด้วยอีฉันนอนก่อนแขวกแขวกเจ๊พิมพ์ถ้าเราตุยคือเราตุยเยคู่นะเอง
ใช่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 
รีบวิ่งเลย
แกจะปล่อยให้ฉัน อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ
ไปเปิดประตูไปเปิดประตูอีเจ๊ ไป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 
ไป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 
วิ่ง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  go to sleep ก่อนที่พ่อจะมา เอ้ยเฮ้ย ไปนอนไปนอนเจ๊ฝากปิดประตูด้วยนะจะนอน เอือก ฉันจะลองไปดูกล้องวงจรปิด ตอนนี้ พ่อของเราอยู่ไหน เอ้ยพ่อ พ่อมา
น้อง
พ่อมาพ่อมา พ่อมา
ปิดไฟฉายก่อน แม่ดีกว่าอยากเห็นหน้าพ่อ
โอ้ยพ่อ นอนกันหรือยังจ้าเด็กๆนอนแล้วขอกฟรีแล้ว โอเค
ทำไงต่อ
โอเคโอเค นี่คือเราต้องไปเติมน้ำมันนะคะแล้วเราก็ต้องดูกล้องวงจรปิดตลอดว่าพ่ออยู่ตรงไหน เราห้ามไม่พ่อจับได้ว่าเราไม่ได้นอน
โอเค
แล้วพอเวลาเราจะกินข้าวอ่ะเราต้องย่องไปนะจ๊ะ ย่อง
โอเคแต่กินน้ำมันก่อน
แล้วเราก็ต้องนอนให้เต็มอิ่มชาร์จพลังงานแล้วก็ไปกินข้าว ให้ตรงเวลา
ไป
พ่อมาพ่อมา พ่อมา พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
ทำไมหน้าพ่อทำแบบ
เออทำไมหน้าพ่อเราจมูกบานอย่างนั้นนะ ตอนนี้หลอดอาหารฉันลดจวกๆเลยอะเอง
ฉันก็เหมือนกันแกไปก่อนสิ
ฉันต้องไปเหรอ
ย่อย่อย่อแกไม่ย่อ
ย่อ ย่อ ย่อเข้าไปให้มันหลุดโลก
เดี๋ยวเราใส่น้ำมันเอง
พ่อ ฮัลโหล แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
อ้ายพ่อมา ฉันไม่รู้แหละ
ฉันเหมือนจะไม่รอดป่ะแก
อ้าฮ่าฮ่าพ่อมาหาพ่อมา มาแล้วค่ะทุกคนเรามาเริ่มใหม่กันแล้วนะ ตอนนี้คือเรา ต้องนอนนะคะ โอเค ไป ไปเร็วไป พ่อนอนอยู่ไปเร็ว เราจะมาทำอาหารกันทุกคน
ฝากทำให้ด้วยฝากทำให้ด้วย
ได้ได้ เจ๊มาเร็ว เจ๊มาเร็ว เฮ้ย พ่อ พ่อ โอ้ ย
ขอความสุขไปก่อนเด้อ
โอ้ยโอ้ยเจ๊พิมพ์สู้ๆ เจ๊พิมพ์รอดไหม
มันจะรอดจะรอด รอดรอด
เฮ้ย เจ๊พิมพ์รอดเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เจ๊พิมพ์ตุยอะเจ๊พิมพ์อดอาหารเนอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตค้างคาเอาไว้นะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมาต่อ EP 2 เพราะว่า มันยากมากแล้วแบตเราก็จะหมดด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สิตาด้วยนะคะ และอย่าลืมไปติดตามช่องพระพิมพ์ Channel เป็นช่องของเจ๊พิมพ์เองนะจ๊ะ
ฉันบอกไงว่าอย่าพึ่งฉันยังไม่ได้ลงคลิปสักคลิปหนึ่งเลยใจเย็น
อ่ะฉันจะโปรโมทเอาไว้ให้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สิตาด้วยนะคะ ครั้งหน้าอยากให้สิตาอยากมาเล่น map อะไรอีกคอมเมนต์ไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมาจุ๊บหมาจุ๊บหมา